โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา รถขับกลับบ้านนะครับผมไป สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคทุกคนวันนี้นะครับผม คือผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดู DUCATI กับผมแล้วก็นั่นแหละทำไมถึงจะเลือก DUCATI นะครับผมโอเคแต่ไอ้คันที่ผมจะพามาดูนะครับผมไม่ใช่คันที่จะเลือกนะครับผม <laughs> ใช่ครับโอเคทุกคนอันนี้คือเป็น DUCATI อะไรนะครับพี่เลครับผมวันนี้ผมมากับพี่เลนะครับผมโอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาดู DUCATI ไออะไรนะครับผมห้าคันของประเทศไทยห้าหกคันของประเทศไทยมาครับผมที่ร้านพี่ดีเจริญยนต์นะครับผมมาอันนี้เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้แต่มี DUCATI ที่ร้านหน้าร้านเลยนะครับผมที่ผมดูไว้นะ <laughs> ดูไว้อีกแล้วดูเลยนะมาครับผมว้าว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ว้าวนี่นะครับผม ครับสวัสดีครับก็พี่อะไรนะครับผม
ผมเบนซ์ครับเบนซ์ดีเจริญยนต์หรือเบนซ์ดีบิกค์ไบค์
พี่เบนนะครับผม อ๋อโอเคก็วันนี้ผมคืออยากเข้ามาดู DUCATI ครับ
ได้
ที่หน้าร้านเลยแต่คันนี้นี่อาจจะมาดูแป๊บๆก็ขอมาดูนิดหน่อยครับผมงั้นมา
เอามาดูแป๊บ <laughs> ดูได้เลยดูตามสบายเลยครับ
ได้แล้วผมอันนี้ที่ลองแบบบอกแนะนำนิดหน่อยครับคันนี้นี่อะไรยังไง
คันนี้คือ DUCATI สิบสองเก้าเก้า Panigale Superleggera ครับ
อ๋อโอ้
มีห้าร้อยคันในโลก
โอ้มีห้าร้อยคันในโลกนะครับ
ใช่ครับ
อือหือ โคตรสวยเลยนะครับคันนี้นี่โอ
เป็นคันที่แปดสิบเก้า
้ ใช่ใช่ครับแต่เดี๋ยววันนี้เข้าๆผมอยากแบบไปดูที่หน้าร้านพี่พี่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูเดินไปดูเลยก็ได้ครับมา
ใช่ใช่ผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปคืออันนี้ถ้าเกิดใครอยากดูแบบรีวิวอะไรนะครับผมคือพี่เลมาจัดเต็มแล้วครับผมนี่
โอเค สวัสดีครับผม ผมเลซ่าเลซิ่งนะครับผมก็อย่างที่บอกวันนี้ผมมารีวิวกับ featuring กับพี่เบนซ์ดีเจริญยนต์เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็รีวิวกันเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะชมหรือว่าอยากจะดูข้อมูลของรถคันนี้ว่ามีกี่คันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงพิเศษยังไง
ใช่ครับผม
ก็สามารถดูที่ช่องผมเลซ่าเลซิ่งแล้วก็ช่องเบนซ์ดีเจริญยนต์ได้นะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม โอเคก็ลองเข้าไปดูกัน
โอเค อันนี้เราจะไปดูรถที่ว่าร้อยหกสิบคัน
ใช่ใช่ที่ ที่ผมจอง DUCATI คันข้างนอก
จองอีกแล้ว
<laughs> จองจองเยอะเกินแล้ว
แต่ไม่จองคันนี้เหรอ
อ๋อคันนี้ไม่ดีกว่าครับโคตรเกิน
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
คือคันนี้ก็ราคามือหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ห้าล้านกว่าเอง
ห้าห้าล้านเจ็ด
ห้าล้านห้าล้านห้าล้านกว่าเองนะครับเพื่อนๆก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูข้างนอกเดี๋ยวคันนี้
เอาไปดูข้างนอกข้างนอกมีอีกร้อยหกสิบคัน
โอ้สุดยอดแล้วครับผมไปโอเคเดี๋ยวเราไปกัน
ไปไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหน้าร้านพี่เบนซ์ดีเจริญยนต์เลยนะครับผมนี่แล้วก็มีช่องพี่หยกใบหยกใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วครับผม
เนี่ยเนี่ยรอรอกบไปบ้านนั้นเนี่ย ดับเบิลยู อาร์ เสร็จแล้วนะ ต้องไปเข้าป่าแล้วแหละนาทีนี้น่ะ
เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนครับ
ต้องกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวกลับไปอยู่พักบ้านสักพักหนึ่งก่อนครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูร้านกันเลยไปมาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาถึงหน้าร้านนี่ดีเจริญบิ๊กไบค์
ไป ครับผมดีเจริญยนต์หรือดีบิกค์ไบค์
อ๋อดีบิกไบค์
ชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษ
ว้าวโอเคครับผมเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆมาดูรถนะครับผมแล้วก็จะพามาดู Ducati ที่ผมจองไว้จองอีกแล้วพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวจะพามาดูกันครับผมอันนี้ผมมาร้านพี่ดีเจริญยนต์ครั้งแรกเลยนะครับผม
ครับผม
ว้าวเคยเห็นแต่ในคลิปครับผมร้านจริงๆโคตรใหญ่ยักษ์ครับผม นี่
ตรงนี้ก็จะเป็น Ducati หมดเลยทั้งแถวเลยครับ
อ๋อมันจะมีเป็นโซนเป็นโซนเลยใช่ไหมครับ
ใช่จะแบ่งเป็นโซนๆนะก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้วยกัน
อ๋อครับว้าว มาโอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะมาดู Ducati ที่ผมดูไว้คันหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองถามพี่เขานะผมว่าแบบ Ducati รุ่นนี้คือรุ่นอะไรยังไงครับผม
มัล Multi หนึ่งสองหกศูนย์ เอส ครับ
อ๋อ
Ducati Multistrada จะเป็นสไตล์แบบ touring
touring ชิวๆสบายๆ
อ่า เดินทางก็มันเป็นรถที่คันใหญ่แต่ขับง่ายเป็นรถคันใหญ่ที่คุมง่ายขับสบาย
เลย อ๋อ อ๋อครับผม แล้วอันนี้น้ำน้ำหนักเบาเลยประมาณสัก
เบาไหม สองร้อยสามสิบโลได้แต่เวลาขับจริงๆมันจะไม่ค่อยหนักครับมันวางจุดศูนย์ถ่วงวาง
<laughs> อ๋อครับผม
balance ไว้ดีมากตัวเนี้ยครับ
อ๋อครับ
ขับสบายขนาดคนซ้อนยังไม่ค่อยหนักเลยครับเวลามีคนซ้อนก็ยังขับสบาย
อ๋อ แล้วแบบตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยร้อยหกสิบห้า
ได้ลองคล่อมดู ลองคล่อมดูก็ได้
โอ
ขาถึงตัวนี้คันนี้มัน
้ โอ้หนัก
มันจะหนักแค่จังหวะยกขึ้นมา แต่เดี๋ยวพอเวลาขับอะขับมันจะเบา
อ๋อ
ใช่
ถ้ามันตั้งได้แล้วก็น่า
อ่าพอตั้งปุ๊บมันจะเบาเลย
เวลามันไปน่าจะดี โอ้สวยมากเลยครับผม เดี๋ยวลองมาดู อันอื่นหนึ่งนะครับผมโอ้โห
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ
โอ้ทำไมโอ้โหดูโคตรใหม่ทุกคันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ที่ร้านเราจะคัดคัดสภาพ
อ๋อยังไงคันนี้เนี่ยราคาสองแสน
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันอันนี้ไมล์มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ไม่จะอยู่หมื่นหมื่นหนึ่งครับ
อ๋อหนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งห้าร้อย
ว้าว โอ้ก็แปลว่า
อันนี้พวกหกห้าศูนย์แต่ถ้าพวกสปอร์ตพันจะอยู่นี่
หกพันใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นซูซูกิ
ซูซูกิอันนี้ Ducati ครับแล้วก็ซูซูกิ
อ๋ออันนี้คือปีล่าสุดเลยหรือว่ายังไงครับ
แอล เจ็ด ครับสองพันสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นสองพันสิบเจ็ดครับ
โอ้ สวยมากเลยครับผมโอ้โห
อันนี้ก็อาร์ วัน อาร์ซิกซ์
เอา อาซี โอ้มีเยอะมาก
มีอะ
มีเยอะแบบเยอะโคตรๆนะครับทุกคนใช่ครับผมก็แทบจะบอกได้ว่าในนี้คือมีทุกรุ่น
เกือบทุกรุ่นนะครับ
เกือบทุกรุ่นนะครับผม
ใช่
มีรุ่นอะไรที่แบบผมยังจะไม่รู้ครับรุ่นรถครับผมรู้ยังไม่หมดรู้หลักๆก็ ซี บี อาร์ Suzuki DUCATI อะไรแค่นี้ครับ
ก็มีหมด Triumph
อ๋อไทอัม
ฮาร์เลย์เดวิสันฮอนด้ายามาฮ่าคาวาซากิซูซูกิผมมีหมด เอามีมีทุกค่ายดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงรุ่นน่ะก็
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในในตลาดบ้านเราอันนั้นก็เพิ่งเข้ามา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว้าว
Panigale วี โฟร์
อันนี้พี่รีวิวหรือยังครับ
อย่างครับรถเพิ่งเข้ามาครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลย
อ๋อ โอ้สุดยอดแล้ว งาน นี่มาถ้าเกิดใครอยากจะมานะครับผมทุกคนอันนี้คือผมอยู่กรุงเทพพอดีแล้วก็พี่เลมาผมเลยอยากแวะมาเที่ยวด้วย
ครับ
แต่อย่างช่วงนี้แบบ ดูบิกไบค์ชอบบิ๊กไบค์ครับใช่ครับโอเคก็ถ้าเกิดใครอยากมาก็โนนอะไรนะครับผม
ครับ ผมอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคครับถนนกาญจนาภิเษก
อ๋อเดอะมอลล์บางแค
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะ พามาดูรถเล็กด้วยนะครับผมคือร้านพี่ เบนซ์มีทั้งรถเล็กรถใหญ่หมดเลยใช่ไหมครับ
แต่รถเล็กของผมคือสามร้อยซีซีสี่ร้อยซีซีนะไม่ได้ไม่ได้รถเล็กพวกร้อยเพราะว่าผมจะทำแต่พวกอารมณ์พวกบิกไบค์ที่เราถนัดนะ
อ๋อ อ๋อครับผม มางั้นลองมาดูแบบเล็กสุดก็น่าจะสามร้อยซีซี
เนี่ย เนี่ย Rebel ใส่สามร้อย
รีเบล
เนี่ยเนี่ยเล็กสุดละ Honda Rebel
อ๋ออ่ะอ๋อ
เฮ้ยอันนี้ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อย สามร้อยกับห้าร้อยมันไซส์เดียวกันนะ
อ๋อครับผมว้าว
อันนี้ Rebel ห้าร้อย แต่สามร้อยมันก็จะไซส์เดียวกัน
มาโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงคันนี้แล้วนะครับผม Ducati Panigale
เก้าห้าเก้า Corse
อ๋อ
จะเป็นสีพิเศษนะครับ
ว้าวดูทุกคนดูดูโคตรสวยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเลยดูก่อนครับผม
อันนี้แค่พันโลเอง
นี่ อ่า
หนึ่งพันโล
นี่นะครับทุกคนหนึ่งพันโลนะครับผมคือคันนี้ถ้าเกิดผมอยากจะจองนี่เท่าไหร่ครับ
ก็มาจำ
ไม่ราราคาครับ
คันนี้ราคา รถมันเพิ่งมาราคามันอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทนะ
อ๋อห้าแสนกว่าบาท
รถมันเพิ่งเข้ามา ป้ายราคายังไม่เสร็จรถมันเพิ่งเข้ามานะ
ว้าว ก็นั่นแหละครับผม โอ้ดูสวยมากเลยทุกคน เอากลับไปขับในป่านะครับคือ Ducati มันทรงแบบเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
มันจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
เขาจะออกแบบมาเนี่ยรุ่นใหม่รุ่นเนี่ยรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อนี่รุ่นใหม่เลยใช่ไหมครับ
ในรุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กลงมาก็หน้าคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันนะมันคนละรุ่นกันแล้ว แต่มันจะคล้ายๆกันหมดเลย
อ๋อ ดูดูดู เขาเรียกว่ารูปทรงอะไรนะครับผม DUCATI
อันนี้ก็จะเป็น superbike
ใช่ใช่ไอหน้ามันเหมือนอะไรนะครับผม
หน้าเหมือนอะไรเขาบอกบ้างก็บอกเหมือนเพนกวินบ้างเหมือนอะไรเหมือนหลายตัว
นกฮูก
บางนกฮูกบางคนก็เหมือน Angry Bird
อ๋อ Angry Bird
เหมือนหลายอย่างเหลือเกิน
โอ้สวยมากนะครับทุกคนโอเคก็สรุปผมเอาคันนี้นะครับผม <laughs> ไม่ไม่ใช่ นั่นแหละก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว้าว คือเอาง่ายๆครับผมถ้าเกิดใครชอบบิกไบค์หรือว่าอะไรยังไงอยากมาดูแบบอยากจะได้อืมยังไงรถบิกไบค์ที่อาจไม่ไม่ใช่มือหนึ่งแล้วก็ราคาประหยัดลงมาก็ ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้ก็สามารถเดินทางมาได้เลย
ลองเข้ามาดูได้ครับ
ใช่ใช่ผมมันเยอะมากแบบแล้วแต่จะดูเลยครับผม
เงี้ยพวกนี้อะไรเรา
<laughs> นั่นแหละ โอเคก็คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
ใครที่แบบมี
ก็สำหรับวันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมพาเพื่อนๆผมพามาดูเฉยๆนะคือช่วงนี้คือแบบช็อตๆแล้วตังค์ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะผมก็ยังไม่ได้เอานั่นแหละครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละผมที่ร้านพี่
ดีเจริญยนต์นะครับผมเบน
พี่เบนดีเจรนยนต์ครับผมก็วันนี้ผมขอเข้ามาดูอะไรก่อนครับผมพาเพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยโอเคก็เอาหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวพี่มีอะไรฝากนะครับผม
ก็ฝากติดตาม YouTube Channel D Big Bike ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็ร้านนะครับใครอยากมาก็
อ่า
ลองลองมาเข้ามาดูโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
เดี๋ยวไว้ได้ใหัม่ครับผมจัดไป
บ
อ่าโอเคทุกคนก่อนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆแบบ มาลองฟังเสียงอะไรแบบทุ้มๆโหดๆดูนะครับผมเดี๋ยวเราให้พี่เบนซ์สตาร์ทให้ฟังนะครับผมมา
พ่อมันอยู่ด้านล่าง อ๋อพ่ออยู่ด้านล่างครับ ซ้ายขวาครับออกซ้ายขวาเลย
อ๋อ โหดโหดแรงสุดยอด โหด ฟังดูโหด ฟังดูโหดมากทุกคน ว้าว ก็นี่แหละทุกคน เสียงก็ดังลั่นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ทุกคนก็นี่แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยว
เออนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆครับสุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆอ่า
<laughs> ใช่แล้วผม โอเคผมก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไง ชอบไหม
จะเดี๋ยวผม
ชอบเสียงสไตล์ของความเป็น Ducati แบบนี้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
อันนี้มันหมอบน้อยกว่า อาร์ วัน หรือเปล่าครับ
ใช่น้อยรู้สึกน้อยกว่านิดนึงแต่มันก็ยังจัดเป็นรถสปอร์ตเหมือนกันซุปเปอร์สปอร์ต
อ๋อโอเคผมเดี๋ยวจะเอากลับแล้วครับ
ขอซ้อนได้ไหม
ซ้อนเลยเหรอครับ
จะล้มไหม
เซลครับ
จะล้มไหม
น่าจะล้มครับ
ถ้าถ้าล้มซื้อเลยนะ
เอาขาตั้งดีกว่าครับ
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา รถขับกลับบ้านแล้วครับผมไป สุดยอดเลยครับ ก็โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็นะลืมไปบอกว่าลืมบอกไปนะครับว่าพี่เลวมาเอาอ่าเฮ้
อืม
เนี่ย DUCATI
แล้วแต่กบจะพูดอ่ะ
อะไร อ๋อแล้ว ก็นั่นแหละนะครับผมนี่วันนี้ก็ คือพี่เลมานะผมผมเลยรู้ว่าเลยได้มาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ มาด้วยกันมาดูรถด้วยกัน
ใช่ครับอยู่กรุงเทพพอดี
ใช่
ติดสาวกรุงเทพครับช่วงนี้
คืออยากแนะนำแหละคือรถมือสองก็ร้านเนี่ยที่สุดของประเทศไทยแลนด์แล้วใช่ก็ไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆใช่
ใช่ ใช่ใช่ครับผม นั่นแหละ ใช่แล้วครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็อาจจะมี DUCATI คันหนึ่งนะของพี่เบนซ์นะครับผมที่
แล้วแต่จะพูดอ่ะ
ครับ <laughs> ก็ราคาโคตรแพงแบบแพงแบบแพงแบบน่าจะดีเลยแหละครับแบบ
แล้วแต่จะพูด
ไม่ คือเอ่อรถร้อยห้าสิบนี่มันหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบโล
ซีซีอ่ะ
พันสามร้อยซีซีครับคันนั้นสองร้อยสิบห้าแรงม้า
โอ้
หนักแค่ร้อยห้าสิบโล
โคตรโหดนะครับผม
อันนี้พูดถึงคัน
ไอ้คันนู้น
คันนนคันนนครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูคันนนก็ดูที่ร้านพี่
เฮ้ย ร้านพี่เลไม่มีไม่มีร้าน
พี่เล ที่ช่องพี่เลสติกเกอร์นะครับผม
เลสติ๊กเกอร์แรปสติ๊กเกอร์เลแรปสติ๊กเกอร์
ไม่ใช่ <laughs> ใช่ผมแล้วก็ใช่ครับ
แล้วแต่จะแล้วแต่ครับ
<laughs> ใช่แล้วผมก็แล้วก็ถ้าเกิดอยากมาดูรถบิกค์ไบค์เยอะแยะนะครับผมแล้วก็รถอีกเยอะแยะนะครับผมนั่นแหละที่ร้านพี่
เบนซ์นะครับดีบิกไบค์
เบน
นี่มาถ่ายเขายังไม่รู้จักชื่อเขาเลยเหรอ
รู้รู้จักครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับผมที่ซอยสี่สิบแปด
ถามพี่เขาถามพี่เขา
พอซอยอะไรตามพี่เขาดีกว่า
ก็ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางแคกรุงเทพอยู่แถวเดอะมอลล์บาง
โอเคครับผมก็นั่นแหละผม
เออเข้า Google เข้า Google แล้วก็พิมพ์ดีเจริญยนต์แล้วกดปิดที่แผนที่มาเลยใช่
น่าจะง่ายไป ใช่ครับผมโอเคเจอกันใหม่ปีหน้าขอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ